นั่นนี่ซุเจ้าก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
บ่ได้เฮ็ดแล้ว บ่มีนาเฮ็ดแล้ว เพิ่นขายปัวเพิ่นเบิดแล้ว แต่เพิ่นสู้
โอ คือว่าพูดผัวเนาะแต่กี้เนาะ
โดย โดย
แต่กี้บ่ได้เฮ็ดเนาะบ่
อืม
แม่น
มีไร่มีนายังเหลือแต่ดินเรือนนี้
แม่น
โอ
โอ้คือแต่กี้นี่พูดผัวนี่ก็มีกันเป็นไหนาเนาะ
้
โดย มี
แต่ว่าผัวนี่โซแล้วก็เงินคำหาบ่ได้แล้วก็ขายขายนาว่าซั่นเสีย
โดย ขายนาปัวเพิ่น
ขายนาไปปัวผัว
โดย
สุดท้ายก็เพิ่นก็บ่เซาบ่ได้บ่
โดย
อืม
เจ้าสบายดีเนาะผู้เบิ่งผู้ชมผู้ติดตามสาวบุญมาเนาะว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะว่าจะเป็นทั้งฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะที่ให้การติดตามมื้อนี้สาวบุญมาก็มาหาครอบครัวหนึ่งเนาะก็เป็นครอบครัวที่ทุกข์ยากเนาะก็คือว่าผัวเพิ่นนี่ได้ตายจากไปเนาะก็เพิ่นก็มีลูกอยู่สามคนเนาะก็เพิ่นก็เป็นแม่หม้ายหั้นแหละเนาะมาเทื่อนี้ก็เป็นเทื่อทำอิฐเนาะแล้วก็เป็นเทื่ออ่า เป็นครั้งแรกก็แม่นเนาะแต่ก็ยังบ่ทันได้รู้จักประวัติความเป็นมาของเพิ่นเนาะแล้วก็ยังบ่ทันรู้จักชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นเนาะซั้นแล้วเราเข้าไปทักทายสบายดีหรือว่าไปถามเกี่ยวกับสภาพครอบครัวของเพิ่นเนาะหรือว่าถามเกี่ยวกับความเป็นมาของเพิ่นนี่เป็นจั่งใดเนาะซั้นแล้วเราเข้าไปเบิ่งไปชมหรือว่าไปสอบถามพร้อมๆกันเลยเนาะมาหาเพิ่นก็เป็นเทื่อทำอิฐเนาะ
เจ้า
โดยสบายดี
สบายด
เจ้าสีบายดี
ยังบ่ทันรู้จักชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นเนาะอ่าชื่อแนวใดก็
ชื่อวัน
ชื่อวัน
โดย
โอ
โอ้
้
ชื่อหวันเนาะ
อายุได้จักปีแล้วเจ้า
อัน
สามสิบหกแล้ว
โอ
โอ้อายุสามสิบหกปี
้อายุได้สามสิบหกปีเนาะ
โดย
อืมก็คือว่าทั้งครอบครัวนี่เป็นแนวใดก็ครอบครัวเจ้าแบบลูกผัวหั้นนะ
บ่มีผัว
โอ้บ่มีผัวเนาะ
โดย
อืม
ผัวนี่ไปปะกันบ่คือเป็นแนวใดผัวนี่
เพิ่นเสียแล้ว
โอ้แบบผัวได้เสียไปแล้วเนาะ
โอ้เพิ่นเสียแล้วเนาะ
โดย
ว่าง่ายก็คือได้ตายจากเนาะ
แม่น
ได้อันน่ะเพิ่นเสียได้หลายปีแล้วบ่
ได้ปีกว่าแล้ว
โอ้
ปี
โอ้เพิ่
ได้
สี่ห้า
นเสีย
ปีกว่าแล้ว
เดือน
ปีสี่ห้าเดือนแล้วเนาะ
โดย
อันขอโทษนำอยู่นำกันนี่จักคนจักคุมื้อ
ลูกเราสามคนก็สี่กับแม่
โอ้ ลูกสามคน
โอ
โด้ย
อยู่นำกันนี่สี่คนซะเนาะ
อืม
โดย สี่แม่ลูก
โอ้ครับพ่อเด้จ้ะ
เพิ่นเสียแล้ว
พ่อก็เสียแล้วเนาะหมายความว่าทางครอบครัวเอื้อยนี่บ่ทันมีผู้นำครอบครัว
แม่น
อื
อืม
ม
คือว่าอันน่ะผัวนี่เป็นคนบ้านนี้บ่ผัว
แม่น ผัวคนนั้น
โอ้แต่เจ้านี่คนบ้านใดเจ้า
คนแขวงคำม่วน
โอ้คนอยู่แขวงคำม่วน
โอ้
โดย บ่คนติว
บ่ได้บ่ได้อยู่อันแถอันน่ะแขวงสะหวันเนาะ
โดย
หมายความว่ามาเรือนผัวบ่นี่
โดยคนละแขวง
โดย เอาผัวแล้วก็มาอยู่นำผัว
โอ
อืม้ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่บ่หรือว่าแนวใด มาอยู่นำผัวน่ะบ่ได้อยู่นำกัน
บ่ แบบผัวอั่นไปแต่งมาแล้วมาอยู่ มาบ่ได้อยู่นำปู่นำย่าแบบเรามาอยู่เองนะ
โอ้ ว่าไปแต่ง
โอ
อยู่อั่น
มาแล้วมา
้
มาอยู่บ้านเพิ่นเนาะ
โดยอยู่อั่นดินนาเพิ่นปันให้
โอ้อันดินที่เจ้าอ้ยู่นี่เป็นมูลผัวบ่
โอ
โดยเป็นดินนาย่าปันให้ผัว
อ๋อ
ตั้งแต่ผัวเรายังอยู่เพิ่นปันให้
อืมๆ คือ
ถือว่าแล้วเพิ่นเสียแล้วก็คือชุมเจ้านี่ก็อยู่เลยเนาะ
โดยอยู่นำลูกเพิ่นว่าให้ลูกแล้วก็พาลูกอยู่นะ
โอ้อยู่นำลูกให้ลูก ให้ลูกให้หลานเลยเนาะ
โดย
อืม
ก็คือว่าแบบว่า สมมุติว่าบ่มีผู้อะนะ <coughs> คือลูกผัวน่ะ นั่นนี่ซุเจ้าก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
บ่ได้เฮ็ดแล้วบ่มีนาเฮ็ดแล้วเพิ่นขายปัวเพิ่นเบิดแล้วแต่เพิ่นสู้
โอ คือว่าพูดผัวเนาะแต่กี้เนาะ
โดย โดย
แต่บ่ได้เฮ็ดเนาะ
อืม
บ่มีไร่มีนายังเหลือแต่ดินเรือนนี้
แม่น แม่น
โอ
โอ้คือ้แต่กี้นี่พูดผัวนี่ก็มีกันเป็นไหนาเนาะ
โดยมี
แต่ว่าผัวนี่โซแล้วก็เงินคำหาบ่ได้แล้วก็ขายขายนาว่าซั่นเสีย
โดยขายนาปัวเพิ่น
ขายนาไปปัวผัว
โดย
สุดท้ายก็เพิ่นก็บ่เซาบ่ได้บ่
โดย
อืมปัจจุบันนี้ก็บ่มีนาเฮ็ดเนาะ
บ่มี
โอ้
บ่มีนาเฮ็ดแล้วเฮ็ดแนวใดมันซื้อข้าวกินบ่
โดยหาเงินซื้อข้าวกิ้น
โอ หาเงินซื้อข้าวกิน คือว่าทางเอื้อยนี่เฮ็ด เฮ็ดเวียกหยัง
ไปหาหน่อไม้ขายแล้วก็ได้มื้อสี่ห้าสิบก็แบ่งซื้อข้าวแบ่งซื้อนมลูกแบ่งซื้อแนวอยู่แนวกิน
โอ
ลางมื้อก็ไปขุดจิหล่อ
้ อืมๆ
มันกระดูกไข้ก็บ่ได้ไป
แล้วคือว่ายามอันนี้เด้ ยามแล้งยามหยังนี่เด้ซะ
ก็ไปหาเพิ่นจ้างหยังก็ต้องไปเฮ็ด
โอ้ แบบว่าผู้ใดจ้างได้รับจ้าง แบบเพิ่นจ้างเพิ่นหยังแล้วไปเฮ็ดรับจ้างให้เพิ่น
แม่นแม่น เฮ็ดเป็นวันเป็นหยังก็ต้องไป
โดย โอ
คัน้ไปเป็นเดือนก็เราก็ไปบ่ได้นะ หนึ่งมารถก็บ่มี
อืม
รถก็เพ
อืม
บัดเงินสิใช้น้ำมันไปก็บ่มีหั้นนะ
อืม
โอ
เผื่อเงิ
้
อืม
นเดือนสิออกก็จักสิเอามาแต่ไสเนาะ ใช้น้ำมันคุมื้อน่ะ
โอ้
ก็เลยบ่ได้ไปเป็นเดือนน่ะ
เฮ็ดเป็น
ก็อยากไป
อืม
รายวันเนาะ
อยู่ อื้อ มันหาบ่มีทุนไปนะ เฮ็ดเป็นรายวันบัดค่ำมาผัดได้เนาะ มื้อสี่ห้าสิบก็พอได้มาซื้อสู่ลูกกินก็ยังไคกว่าไปเป็นเดือนน่ะ
แม่น อ่า คือลูกเจ้านี่อายุจักปีนี่ผู้กก
ผู้กกก็สิบสามปี
โอ้ ผู้หญิงบ่คือผู้ชาย
ผู้ชาย
โอ้ผู้ชายอายุ
โอ้
แม่นคันคือแม่อยู่ก็เพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกก่อสงก่อสร้างนำป้านำลุงนะ
สิบสามปีเนาะ โอ้
โอ้
เขาชวนแล้วเพิ่นก็ไป
ก็คือว่าลูกหาเงินช่วยพร้อมแหน่
แม่น คันมื้อใดอั่นลูกไปแล้วก็มีแม่ก็ได้อยู่เอาน้อง
โดย อื
อืม
ม
เอ้าน้องมีมีผู้น้อยอยู่บ่เอ่ยคือบ่ได้ลูก
โดยมีผู้น้อยปีปลาย
โอ้ลูกหมายความว่าผู้ที่สามนะก็ได้ปีปลายเนาะ
อืม
แม่น ตอนเพิ่นเสียหาก็ได้สิบเดือน
โอ้
อืม
ยังปะบ่ได้
ตอน ตอนผัวเสียนี่ลูกนี่ผู้น้อยนะก็ได้สิบเดือน
โดย
อืมบัด
ย้อนว่าเฮ็ดนานำหญ้านำหยังเพิ่นบ่ได้ให้เฮ็ดบ่
ย่าเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดนา เพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นมาเฮ็ดบ่ได้แล้ว
โอ้
อื
อืมๆ
มีแต่นาเพิ่นก็พูดเพิ่นก็ให้คนเฮ็ด
ม
อืมๆ
โอ
เพิ่น้เฮ็ดบ่ได้แล้วเพิ่นเอาลูกเอาหลานก็บ่ได้แล้วเพิ่นเฒ่าแล้ว เจ็ดแปดสิบแล้ว
โอ้ โอ้
อย่ามาเยี่ยม เยี่ยมหลานก็ยังมาบ่ฮอดแล้ว
โอ้
อืมๆ
มาเยี่ยมหลานทั้งพี่ก็ยังมาบ่อยากฮอดแหล้วเนาะ
แม่น
โอ
ก็คือทางอันพ่อแม่เจ้าอยู่ทางบ้านนี่เด้ซะ
้
เพิ่นก็ติดต่อมาลิ้นนำอยู่ โทรมาลิ้นนำอยู่
โอ
เพิ่น้ก็ทุกข์ยากเนาะ
โอ้
อืม
สิเมืออยู่นำเพิ่นบัดลูกก็บัดอยากอยู่พี้ว่ะ
ๆลูกเคยอยู่พี่แล้วเนาะ
แม่น เคยอยู่พี้แล้ว แล้วก็บ่ได้เมือ
ก็คือว่าลูกเต้าเจ้านี่ได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนเบิดทุกคนบ่
เข้าแต่ผู้ที่สอง ผู้ใหญ่น่ะบ่ได้เข้าเลย
โอ
โอ้้
แต่ว่าปัจจุบันนี้เข้าแต่ผู้หนึ่ง
โดย
ผู้ที่สองจักปีแล้วเสือ
เก้าปีเพิ่น
โอ้เรียนอยู่ห้องใด
อืม
เรียนอยู่ห้อง ป. สาม
โอ้ผู้ที่สองนี่
อืมๆ
เรียนอยู่ห้องปสาม
โดย
ก็ได้เก้าปี
โดย
ผู้อ้ายผู้สิบสามปีนี่บ่ได้เรียนเนาะ
โดย ปีกายนี่ก็เรียนอยู่ห้อง ม. หนึ่ง
โอ
ก็ปีนี้ก็ ม.
้
สอง คันเพิ่นเรียนน่ะ
แต่ว่าออกเนาะ
ถือว่าอ้ายนี่จบประถมแล้วเนาะ
แม่น มันยากเลย
โอ
อืม้
ถือว่าครอบครัวเรามันขาดเขินหลายอย่างแล้วก็
แม่น
ออกเนาะ
หนึ่งมาเพิ่นอยากหาเงินส่งลูกเรียนก็บ่มีเงินเนาะ
โดย บ่มีเงินบัดสิหาเงินไปส่งโรงเรียน บัดน้องผู้น้อยบัดบ่มีผู้เอา คันอายเข้าโรงเรียนหั้น
โอ
อื
นะ
้
ม
อันนี้ได้เอาน้องท้า
อืม อืม คันเปลี่ยนกันไป มื้อใดแม่ไปก็เพิ่นเอา
โอ
มื้อใดเพิ่
อืมๆ
้
นไปก็แม่เอา ไปซี้แหละ
โอ
เปลี่ยนกัน
อืม้
ก็ยัง
โอ้
ก็อย่ามันว่าลูกเอ้ยว่า แนมดุแนมมันใหญ่มา
อืม
ดุมันมันหามีดอกเงินน่ะว่าบอกลูกนะ
ๆแม่นแหล้วเนาะ
อือ
โอ้
อืม
เรียนก็เราบ่มีเงินส่งว่า ก็อยากเรียนลูกก็
โอ้คือลูกก็ผู้ ผู้คนผู้อ้ายก็อยากเรียนอยู่เนาะ
แม่น โรงเรียนก็ไกล รถถีบก็ต้องได้ซื้อ คันเข้าก็โรงเรียน
โอ
เข้าอยู่ไสนี่
ไกล
้
โรงเรียนนี่
คันเข้าก็อยู่ในเมืองพู้นแหละ
โอ
โอ้
้
ไกล ย่างไปก็บ่ทันแหล้วตื่นมานะ
โอ้เข้าไปทางเซโนพู้นบ่
แม่น
แม่น
โอ
เพราะว่า
้
เหยียบ
ในบ้านนี่มีแต่ประถมบ่
แม่น ฮอด ป. ห้า
อื
อื
ม
ม
ผู้น้อยเพิ่นละเข้าอยู่ในบ้านนี้
อืมคือผู้น้องสาวผู้อยู่ปสามนี่ เรียนอยู่ในบ้านเฮานี้เนาะ
โดย
ถือว่าย่างไปก็ทันอยู่เนาะ
ย่างไปก็ได้ อันนี้
เพราะว่ามันอยู่กับบ้านเฮาเนาะ
โดย
โอ้
ก็คือว่าแบบว่าอันอยากไปเรียนผัดบ่มีเงินเนาะคือเพิ่นก็เนาะ
แม่น ก็อยากไปอยู่
โดยคือแม่นี่
เออ
ยาก
ก็อยากหาเงินให้ลูกเรียนแหน่บัดอยากอันน่ะ
อืม
อันซื้ออยู่ซื้อกินอีกเนาะในครอบ
แม่น
โอ
ในครัวหมักพริกแป้งนัวเนาะ
้
มันบ่พอ มันบ่พอสิได้เรียนดอก
โดย
โอ้
ไปโรงเรียนก็หลายอันหลายอย่างเนาะ
แม่
เครื่องก็แพง
แม่น
รถถีบก็แพง
แม่น
โอ
อืออาจารย์เพิ่นก็เก็บนั้นเก็บนี้เนาะ
้
จั่งใดอันนั้นอันนี้
แม่นแม่น
เราบัดบ่มีให้เพิ่นนั่นน่ะ ก็
แม่น
ย้านเพิ่นมีกิจกรรมมากิจกรรมนี้ว่าก็
อย่าว่ะ แม่นอาจารย์เพิ่นก็โทรนำอยู่ว่าคือบ่มาให้มาว่าเสียอนาคตลูกว่า
อืม
โอ๊ย อาจารย์นี่จำเป็นแหละว่ะ
อืม
โอ้
ก็จำเป็นแหล้วเนาะเฮ็ดแนวใดมันบ่มีมันขาดเขินเนาะ
อืมก็อยากส่งลูกอยู่อืม
โดย ก็ส่งพอจบประถมแต่ละคนได้เรียนก็
อืม
พอเนาะคือว่า
พออ่านได้เขียนเป็นเนาะ
แม่น
อื
แม่ไปหาเงินผัดบ่มีผู้เอาน้อง
ม
แม่นหวะ
ถือว่าความจำเป็นหลายอย่างเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
ก็เลยตัดสินใจให้ทั้งน้องเพิ่นนี่ออกโจะก่อนเนาะ
โจะก่อนนะ
โจะการเรียนก่อนแล้วก็ในปัจจุบันนี้น้องสาวเพิ่นยังเรียนอยู่
โดย
โอ้
ก็คือว่าอันน่ะคือซื้อซื้อข้าวกินเป็นสอบบ่ซื้อได้จังซี้
บ่มีเงินพอสิซื้อเป็นสอบ ก็มีแต่เหือซื้อห้าโลสิบโล
โอ้ได้เงินมาเท่าใดได้ซื้อเท่านั้น
โอ้
โดย
อืม
ก็ต้องหาได้เงินเป็นรายวันเนาะ
แม่น ได้มื้อสี่ห้าสิบก็โฮมเอา
ถ้าว่า โอ
บางมื้อ้ข้าวบ่ทันกินก็ไปติดหนี้เพิ่นไว้เหือละห้าโลสิบโล
อืม
เก็บเงินได้แล้วก็ไปให้เพิ่นจั่งซี้
โอ้ หัก ข้าวซื้อซื้อนำบ้านเรานี่บ่เอื้อย
โดย หกสี่เดือนบ้านเรา
โอ้ก็ยังมีดีเพิ่นให้เราติดหนี้ได้เนาะ
แม่น เพิ่นก็ต้องกะเวลาว่าจักมื้อจักมื้อต้องได้หั้นนะ
อืม
เราก็ต้อง
โอ้ถ้าเราว่าติดหนี้เพิ่นต้องนับมื้อว่ามื้อใดสิมาให้เนาะ
แม่น เพิ่นต้องลงบิลไว้
โอ้แสดงว่าเราก็ต้องดิ้นรนให้มันถึงกำหนดต้องให้ได้
แม่น แม่น
โอ้
ก็คือว่าไปขุดจิหล่อคือได้ยินข่าวว่าขี้เข็บครบมือบ่
แม่นน่ะ
โอ
ขี้เข็บครบมือแล้วก็บ่ได้ไปสามมื้อน่ะ
้
โอ
อืม้
เป็นได้สะเอือกก็จึงครบนะพี่เข็มนะ
ขุดลงไปก็ว่าเพิ่นเป็นจิหล่อเนาะ
โอ
โอ
ก็จับเอาแล้วก็
้
้
มาคบ ไห้มาแต่ป่าแต่ดงพู้น
โอ้
โอ้ไปคนเดียวบ่เอ่ย
หาก็เซานี่
ไปคนเดียวบ่คือ
ไปกับ คนในบ้านนั่นแหละ เขาเจ้าก็พามา
โอ้ก็คิดว่าเป็นจิ้หล่อ
โอ
แม่น ว่าเป็นจิหล่อว่ะ
อืมๆ
ก็เลยไข้แล้วก็เลยบ่ได้ไป ยังจับเสียมก็ยังบ่ได้ ซักเครื่องก็ยังบ่ได้อยู่ ยังมึนแบบคือ้เป็นจังเป็นรอยยังไม่ได้กิน
โอ อืมๆโอ้มันเผื่อมันสิเซาเนาะเผ็ดมัน
แม่น โอ๊ย
แม่น
ได้จักมื้อเลยเอ่ยครบ
ครบมื้อหาก็เซามื้อวาน ตอนเช้าวานนี้
โอ
ค้รบมื้อซืนนั้น
โอ้ครบสองสามมื้อนี้เนาะ
โดย สองมื้อนี้
สองมื้อนี้
โดย
เพื่อเผ็ดมันสิอันนั้นก็ฮ้วย
เฮ็ดไปได้เอ่ยเป้าเอาบ่หรือมีแนวทางบ่คือไปได้
หึงเติบแล้วเนาะ
อือ เอาว่านเอายามาทา คนในบ้านเขาเจ้าเอามาให้ทา
โอ
ทาหลายอันหลายอย่าง
้
เอ่อ จนมื้อเช้ามาขวบมันกัดจั่งได้ จั่งได้เซา
อืม
โอ้
หากก็ยังบ่เซาหาย พอแต่มันเซาเจ็บนิดหน่อย
ก็ยังเข่งอยู่เนาะ
ก็ยังนอนได้แหน่ มื้อนั้นนอนบ่ได้สอดแจ้งเลย
โอ้ โอ
โอ้ใน้มื้อเท่าใดไปขุดจิหล่อ
บางมื้อก็สี่สิบ บางมื้อก็ห้าสิบ อิงตามเราได้จิหล่อ
โอ
อืมขายแบบเป็นโตบ่เอ่ยหรือขายแบบใด
้
ขายเป็น เป็น เป็นสิบโต
เป็น
ซาวโตต่อสิบพันของเพิ่น
โอ
อ๋
ซื้อนะ
้
อ
ซาวโตต่อสิบพัน
ร้อยหนึ่งก็หกสิบพันแบบนี้
อืม
ร้อยโตนี่ได้เงินหกสิบพัน
แม่น
มื้อหนึ่งฮอดบ่ร้อย
โอ้
บางมื้อก็ได้ บางมื้อก็บ่ได้แหละ
โอ
บางมื้อมัน้ก็เราไปสายก็เพิ่นก็ขุดก็บ่ได้เนาะ มันอึดเดะ
โอ้
มันอยู่ไกลนะ
อืม
เพื่อเจอสิไปฮอดก็เป็นหลักสองหลักสามหลัก
โอ้สองสามกิโลเนาะ
โดย
บ่อนบ่อนขุดกิโลนี่สองสามกิโล
แม่น ไกลอีหลี
โอ้ก็ต้องได้ย่างไปย่างมา
โดย
อืม
ก็คือว่าทางเอื้อยนี่ก็ยังสิสร้างครอบครัวใหม่บ่นี่แนวใดความคิดคิดว่า
ก็ ยังบ่มั่นใจเนาะ ยังลูกก็ยังน้อยนะ
โอ้ลูกก็ยังน้อยอยู่
ยัง ยังบ่ทันได้คิดในเรื่องนั้น
เออยัง
ย้านเขารับลูกเราบ่ได้ดอกนะ
อืมก็มีแต่ว่าอยากให้ลูกใหญ่ก่อน
แม่น
ถือว่าทางเอื้อยนี่ก็ขอโทษนะก็คือว่าค่อนข้างมีภาระหลายเนาะ
แม่น ย้านเขารับ
คิด
ครอบครัวเราบ่ได้นะ
คิดว่าคือผู้สิมาลมยันรับเราบ่ได้
เราต้อง แม่น
โอ้
ผู้ใดเข้ามาก็ต้องได้ดูแลลูกช่วยกันเนาะ
โอ
คันว่ารับลูก้เราได้ต้อง จั่งสิรับเราได้นะ
ก็คือว่าอันน่ะอันคือเพิ่นนี่แบบมีอยู่บ่ผู้มาลมเดี๋ยวนี้กะ
บ่มีแหละ
บ่มีบ่
เพราะว่าเรามันบ่มีเวลานะ
โอ
ตื่นมาเราก็ไปหาจิหล่อหาหน่อไม้เนาะ
้ อืม
ค่ำมาเราก็
โอ้
ขุดจิหล่อมาแล้วก็ไป้ขาย
โอ นี่บ่ลูกน่ะ
แม่น ผู้ที่สอง
โอ
โอ้ผู้นี้บ่เรียน
้สบายดีเนาะสบายดี
โดยสบายดีนาง
สบายดี
โอ้ผู้นี้เนาะเรียนอยู่
ผู้นี้เรียนอยู่ป
โดย
ปสามเนาะ
สามเนาะ
โดย
โอ้ชื่อว่าได้นาง
อืม
ชื่อมะเหมียว
ฮะ
ชื่อมะเหมียว
คือมะเหมี่ยว
ชื่อมะเหมียวโอ้
อืม
ห้องปสามบ่เจ้าเรียน
โดย
หมู่นำห้องหลายคนบ่นาง
บ่
จักคนเรียนนำกันในห้อง
บ่จัก
บ่จัก
ฮะ
<laughs> ฮอดบ่สาวคน
บ่
บ่ฮอด <laughs> อืม
ลูกเพิ่นก็ยังน้อยอยู่เนาะได้เก้าปีบ่จะบ่
แม่
โดย
โดย
เก้าปีอยู่ปสาม
บัดผู้อันที่สามน่ะจักปีก็
ปีปลายนั่นแหละ
โอ้หาก็ได้ปีปลายผู้น้อยเนาะ
โดย
คือเอื้อว่าเป็นไข้เป็นไข้ไผสิเป็นไข้
<coughs> ผู้น้อย
โอ
โอ้ผู้ลูก้เนาะผู้น้อยนั่น
โดย
ก็แฮ่งยากแหล้วเนาะลูกผู้น้อยนั่น
ผู้ผู้น้อยเป็นไข้เนาะ
ลูกไข้
ก็เป็นไข้อีกเนาะ
ไข้ดุอะไรแล้วก็เป็นแล้วก็บ่ได้เซาง่าย
แม่น
โอ้เป็นช่วงนี้ปัดภูลมออกแล้วเนาะ
แม่น
อยากเป็นไข้เป็นหวัดเล็กน้อย
อยากหาเงินอยากอานาซื้อคือซื้อยาให้ลูกแหน่
แม่น ยาก็แพง
ซื้อข้าวซื้อน้ำแหน่เนาะ
อืมถือเป็นไข้นี่ก็ได้ไปกวดอันใดเสือ
ยังบ่ได้ไปอยู่ใดไข้สอง้มื้อนี้แหละ
โอ
โอ้มาอยู่นี่ได้จักปีแล้วมาอยู่นี่
ไปอยู่เนาะ
สิบปลายกว่าปีแล้วเดะ
โอ
แต่เอากันกับผัว
้ เออๆหักเมื่ออยู่บ่บ้านพุ่นก็เมื่ออยู่บ่
ก็เหี่ยวเมือเหี่ยวมา
โอ้ก็เมื่อจอบเบิ่งพ่อเบิ่งแม่
โอ้
แม่น แต่ผัวยังแต่กี้ก็พอได้เมืออยู่
อยู่เนาะ
ผัวหาเงินให้ใช้เนาะ ก็พอได้มีค่ารถเมือ
เออ
โอ
โดย
พอดี้ผัวบ่อยู่ก็บ่ได้เมือแหล้ว จักไผสิหาค่ารถให้
โอ
ถือว่าทุกอ้ย่างเป็นภาระเราเบิดเนาะ
แพงค่ารถก็แพงหั้นนะ
โอ้
อืม
เป็น ผู้หนึ่งก็เป็นแสนปลายแล้ว สั่วสิฮอดก็
โอ้
ต่อลูกต่อผู้หนึ่งนะ สามสี่คนบัดค่ารถก็แพง บ่พอสิได้เมือ
คือปัจจุบันหลังจากที่ผัวเสียแล้วก็ก็บ่สู้ได้เมือเนาะ
เออ
โดย
ก็อิงใช้ค่าใช้จ่ายถามเมือมันก็หลายแม่นบ่
แม่นเหยียบล้านพู้นแห้ละจั่งสิฮอดบ้าน
โอ ก็พากันอยู่แต่พี่เลยเนาะบ่ได้เมือ
อือบ่ได้เมือ
ถ้าเพิ่นมาได้เพิ่นมีแต่เพิ่นมาเยี่ยมมายามเราทั้งพี่โอ้
แม่น
คือยามเกี่ยวข้าวนี่ไปหารับจ้างเกี่ยวข้าวบ่
แม่น ไปเกี่ยวข้าว
โอ้วันหนึ่งเท่าใดเขาจ้างอยู่พี่
จักยังปีนี้ยังบ่ทันได้ อั่น เกี่ยวจักบ่อน เพราะว่าข้าวก็ยังบ่ทันได้พอเกี่ยว
โอ้แต่ก่อนนี่เขาจ้างวันหนึ่งเท่าใด
เป็นผ่อน ปีกายนี้เพิ่นก็จ้างเป็นผ่อน
โอ้
ส่วนหลายเพิ่นจ้างเป็นผ่อน เพิ่นบ่ได้จ้างเป็นวัน
โอ้จ้างเป็นผ่อนถ้าว่าเฮ็ดหลายก็ได้หลาย
อืมๆ
แม่น
โอ้เฮ็ดน้อยก็ได้น้อยเนาะ
โดย
อื
ก็คือทางเจ้าไปเกี่ยวนี่ได้มื้อเท่าใดไปเกี่ยว
ม
ปีกายนี้ไปก็ได้มื้อละแสน
โอ
เราต้องเร่งไปตั้งแต่เช้า
้ อืมๆ
ของเพิ่นเพิ่นจ้างเป็นผ่อนเด้เนาะ
มาค่ำ แม่น เราต้องบ่ได้หยุดเลยแหละคันหยุดคือ้บ่ได้
โอ
อืม
ถ้าเราหยุดเราก็สิได้ค่าจ้างลดลง
แม่น ของเพิ่นจ้างเป็นผ่อน
จ้างเป็นผ่อน
เร่ง
เพิ่นจะนับผ่อนเข้าให้เราเนาะ
แม่น
โอ้
คือว่าเนาะหัวลมออกแล้วไผก็เป็นหวัดเป็นไอเนาะ
แม่น
แม่นคนไข้ก็หลาย
อืม
คือว่าทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็ลำบากหั้นแหละเนาะโดยหนึ่งมาก็ขาดผู้นำครอบครัวเนาะ
โดย
แม่น
โดยมันบ่มีแบบว่าเสาหลักเสาค้ำเนาะ
โดย
ต้องหาเลี้ยงลูกสามคน
อืม
โดยอยากส่งลูกเรียนแหน่อยากซื้อข้าวซื้อน้ำกินแหน่เนาะก็ลำบากซื้อเพชรแป้งนัวเนาะ
อืมอืม
โดย
โดยก็คือพื้นไผนี่มีเบิดบ่เฮือนเจ้า
ก็มี
อืม
มีหานำกันกับผัว แต่กี้ก็พากันเข้าไปเจาะน้ำเข้าไผ
โอ้ อืม
ครับสร้างก็เจาะแล้วเนาะ
โดย
โอ้ห้องน้ำก็มีใช้แล้วบ่
ยังบ่มี
โอ้ห้องน้ำก็ยังบ่ทันมีเนาะ
ห้องน้ำยังบ่ทันมีใช้เนาะ
ลูกก็อยากได้อยู่ว่ะ
มีแต่เพิ่นเจาะ โอ้
แม่เอ๋ย คันหาเงินได้นั้นบ่ต้องเฮ็ดเรือนเอาห้องน้ำเด้อแม่ว่ะ
โอ
ลำบากยามฝน้อีหลีแม่ว่ะ
คือว่าลูกเพิ่นก็อยากชวนแม่เฮ็ดห้องน้ำเนาะ
แม่น สิ่งสำคัญคือห้องน้ำว่ะ
แต่ว่า
ลูกว่าอยากได้นะ ลูกชายนะ
โอ
แต่ว่าท่าแรงเราบัด้บ่พอเนาะ
แม่น บ่พอ
โอ้ความจำเป็นก็มีหลายอย่างเนาะเนาะ
แม่น
ถ้าเฮ็ดห้องน้ำผัดสิหลุดทางค่าใช้จ่ายทางครอบทางครัวปิดมะเกลือ
มันบ่พอสิได้เฮ็ดดอกก็คิดไว้นะ
โอ้ โอ้
แม่นอ่ะ
ก็คิดอยากได้คือว่าเด้อเอ้ยเนาะ
แม่แม่น คิดอยากได้ให้ลูก
โดย
ลำบากอีต้นลูก ยามฟ้ายามฝนยามหนาวก็อาบน้ำก็ยากเนาะ
โอ
แม่น
้เพราะว่าเรา
มันลมน่ะ
เราอาบกลางลมเลยเด้เนาะบ่มีแนวบัง
แม่น แม่น
โอ้อาซะเอื้อยเอาส่ำนี้ก่อนเนาะไว้โอกาสหน้าบ่าวเสิร์ชว่าสาวบุญมาก็สิได้มาลมใหม่เนาะสาวบุญมาเนาะ
โดย
จ้าก็บ่าวเสิร์ชสาวบุญมาก็มีน้ำใจเล็กน้อยๆที่จะให้เอื้อยเพิ่นพอได้
ซื้ออันน่ะแป้งนัวเนาะ
ซื้อมะเขือมะเกลือเนาะสาวบุญมาเนาะ
โดยหรือว่าซื้อยาให้ลูกนั่นแหละเนาะ
จะโดยซื้อยาให้ลูกน้อยเพิ่นเจ้าเอ้ย
ลูกก็บ่สบายอยู่เนาะ
อืม
โดย
จ้าฉันแล้วก็บ่เสิร์ชกับสาวบุญมาก็ขอถือโอกาสนี้ลาเลยเนาะเอ้ยเนาะเจ้าสบายดี
สบายด
และ
ี
โดยเนาะผ่านไปนั่นก็แม่นสาวการสอบถามเอื้อยวันเนาะเพิ่นก็ว่าในครอบครัวของเพิ่นนี่ก็ขาดเสาหลักหั้นแหละเนาะก็คือว่าผัวเพิ่นนี่ก็ได้ตายจากไปได้ปีปลายแล้วเนาะนี่ก็แม่นเรือนชานของน้องเพิ่นเนาะโดย นี่ก็แม่นเรือนชานของเพิ่นเพิ่นก็เป็นครอบครัวที่ขาดเขินนั่นแหละเนาะโดยโดยมานี่สาวบุญมาหากใช้คำถามในการสัมภาษณ์เนาะหากบ่ถูกบ่ต้องหรือว่าบ่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยเนาะโดยบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าหรือว่า เอฟ ซี ใหม่เนาะโดยแต่สุดท้ายนี้สาวบุญมาก็บ่มีหยังหลายเนาะมีแต่ขออวยพรให้ใส่ให้ผู้เบิ่งผู้ชมให้มีสุขภาพเข้มแข็งเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะและสุดท้ายนี้สาวบุญมาก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ